สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องออนไลน์แมนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนปั๊มในส่วนของผู้ติดตาม ไอ จี นะครับหรือปั๊มในส่วนของ Follow ไอ จี นะครับสำหรับใคร ที่สนใจนะครับ อยากจะปั๊มนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพราะในส่วนของวิธีการปั๊มของผมนะครับ ไม่ต้องใช้ส่วนของรหัสผ่านไม่ต้องเข้าสู่ระบบนะครับ สามารถใช้ในส่วนของลิงก์เท่านั้นนะครับ ที่จะปั๊มนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะปั๊มนะครับ ผมรับประกันได้เลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของผู้ติดตามของผมนะครับ ตอนนี้เขามีอยู่ หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาปั๊มให้ทุกคนได้รับชมด้วยนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมในส่วนของวิธีการปั๊มนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องออนไลน์แมนนะครับ และหากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากพร้อมแล้วไปรับชมวิธีการปั๊มในส่วนของผู้ติดตาม ไอ จี กันเลยนะครับ ในส่วนของวิธีการปั๊มของผมนะครับ ผมก็จะปั๊มกับเพจตัวนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของเพจตัวนี้นะครับ เขาเขามีในส่วนของบริการปั๊มครบจบเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นส่วนของบริการ เพิ่ม follow ไอ จี นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดต่อแอดมินสักครู่ ในส่วนของบริการปั๊มนะครับเขาก็มีครบจบเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นส่วนของ follow ไอ จี นะครับ follow ไอ จี ต่างชาตินะครับ เพิ่มยอดไลค์ยอดวิว ไอ จี นะครับ เพิ่มไลค์แฟนเพจ เพิ่มไลค์โพสต์ Facebook เพิ่มวิว YouTube เพิ่ม sub เพิ่มผู้ติดตาม ไลน์ โอ เอ TikTok Twitter และเพิ่ม follow เพิ่มไลค์เพิ่มวิวทุกโซเชียลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดต่อแอดมินก่อนเลยนะครับ สนใจ ปั๊ม for ไอ จี follow ไอ จี ก็ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับ ก็ใครที่ไม่อยากจะปั๊มกับแอดมินนะครับ เราก็เลื่อนมาด้านบนนะครับ ตรงนี้จะมีส่วนของตัวลิงก์นะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เราก็สามารถปั๊มด้วยตัวเองได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเพจตัวนี้นะครับเขาก็มีส่วนของผู้ใช้งานนะครับ มากถึง สองหมื่นเจ็ดพัน คนเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมรับประกันให้ได้เลยนะครับ ว่าไม่โกงไม่เกรียนอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่อยากจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งในส่วนของช่องทางการปั๊มนะครับ ไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งในส่วนของช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็สามารถปั๊มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แอดมินเขาก็เปิดร้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะรับเป็นคนไทยหรือต่างชาตินะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ปั๊มแบบคนไทยคนต่างชาติก่อนนะครับ สนใจต่างชาติ ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับ เราเลือกได้นะครับว่าจะปั๊มแบบต่างชาติหรือคนไทยนะครับ ซึ่งในส่วนของต่างชาตินะครับ ราคาก็จะถูกกว่าคนไทยนะครับ คนไทยนะครับ ราคาก็จะสูงกว่าต่างชาตินะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ทุกคนนะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับ สามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของทางเพจนะครับ และในส่วนของบริการปั๊มต่างๆนะครับ เราก็สามารถแบ่งโพสต์หรือแบ่งอื่นๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับ ในส่วนของตรงนี้ยอดขึ้นไวยอดขึ้นทันทีเร็วที่สุดไม่ใช้รหัสผ่านขึ้น แค่ช่องทางเท่านั้นนะครับ ยอดแน่นไม่ได้รับยอดนะครับ ยินดีคืนเงินนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย follow นะครับ และสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน follow นะครับ อันนี้นะครับอาจต้องการ ปั๊มเยอะกว่านี้นะครับ ก็สามารถติดต่อและสอบถามแอดมินได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะลองปั๊ม หนึ่งพัน follow นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สนใจ หนึ่งพัน for หนึ่งพัน for นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ฟรี เก้าสิบเก้า นะครับ เก้าสิบเก้า ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามของผมนะครับ ก็มีอยู่ หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าการปั๊ม รอบนี้นะครับ จะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากที่ปั๊มเสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโพลนะครับ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย เท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ก็สามารถเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดได้นะครับ ก็มีบริการปั๊มครบจบเลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับ เราก็สามารถนำในส่วนของ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ไปสแกนเพื่อชำระในส่วนของยอดได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตออกไปชำระในส่วนของยอดสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของวิดีโอไปเลยนะครับ หลังจากที่ได้ทำการชำระในส่วนของยอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปเลยนะครับ ครับผมก็ได้ทำการชำระในส่วนของยอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผู้ติดตามของผมนะครับ มีอยู่ หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ หลังจากที่ปั๊มเสร็จนะครับ ยอดจะขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เพจตัวนี้นะครับ ก็สามารถปั๊มด้วยตัวเองได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องปั๊มกับแอดมินก็ได้นะครับ สามารถเข้ามากดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการปั๊มด้วยตัวเองนะครับ มาก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปนะครับ หลังจากที่แอดมินได้ทำการปั๊มเสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ผู้ติดตามของผมนะครับ ผู้ติดตาม follow นะครับ หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ หลังจากที่ได้ทำการปั๊มเสร็จนะครับ ก็จะมาสรุปให้ทุกคนนะครับ ได้รับชมอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ ของเมื่อกี้นะครับ ยอดวิวอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ไอ จี นะครับ ว่ายอดขึ้นหรือยังนะครับ เนี่ยครับ ยอดก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปด คนนะครับ ซึ่งถือว่าปั๊มไวมากนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากจะลองปั๊มนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งในส่วนของช่องทางนะครับ ในการปั๊มไว้ให้ทุกคนใต้คลิป หรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถติดต่อมีนได้เลยนะครับ สามารถปั๊มได้จริงนะครับ รับประกัน โอ้โห ไวมากนะครับ ในส่วนของยอด สามารถปั๊มได้จริงนะครับ ไม่โดนแบนหรือโดนสแปมอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญเพจตัวนี้ไม่โกงอย่างแน่นอนนะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งในส่วนของช่องทางไว้ให้ทุกคนใต้คลิป หรือใต้คอมเมนต์นะครับ เพจจริงนะครับ ของเขาก็มีส่วนของผู้ใช้งานนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ด พัน บวกนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บวกเท่านั้นนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้นะครับ ไม่ใช่อย่างแน่นอนนะครับ ระวังโดนโกงกันด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ถือว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ ในส่วนของการปั๊มนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นในส่วนของคลิปตัวไหนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาปั๊มให้ทุกคนดูเพียงเท่านั้นนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ